ดีนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการใช้ธนูเทพนะครับแบบในนั้นนะครับ เดี๋ยวผมมาทดลองให้ดูก่อนแล้วกันนะครับ วิลเลเจอร์น่าจะอึดอยู่นะครับ ถ้ายิงแบบเต็มแรงแล้วก็ตูมตายนะครับ ยิงแบบเบาๆก็เนี่ย เลยวิลเลเจอร์ปัง ปึ้ง นี่ของเจสันแต่ก็จะเป็น I V I V นะครับ แต่ในคอมก็จะมีเยอะกว่านี้นะเอาให้สูงๆกว่านี้เลย ผมขอสร้างแล้วคอมขายทิ้งละ เฮ้ย ไปพูดอะไรเป็นลังนั้นเสียบ ผมก็จะมาสอนเอชากันเลยนะครับ ในไอเตรียมสมุดมาให้ธนู คนแรกแล้วก็อันนี้หา power IV แล้วก็อันนี้สอง นี้แล้วก็ไฟ Infinity แล้วก็ไปที่โต๊ะเอชาเลยนะครับ เอาเป็นอะไรก็ขออภัยนะครับวันนี้มาแบบสั้นๆนะครับ นี่ใส่เลย ใส่ไปเลย ใส่ไปเลย Infinity ด้วยนะครับ ต้องนี่ลูกคะแนนหนึ่งหนึ่งแล้วยิง จนกว่าธนูจะพัง หมุนไว้หมุนนะ เหล็กนะครับ ยิงแรงไม่ได้เลย โอ้ยิงเบาเนี่ย เอาเป็นว่าแต่นี้ผมก็ต้องขอจากลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะก็ สวัสดีครับ